ครับ สวัสดีครับ เกษตรกรวันหยุดวันนี้พามาอยู่ที่เอ่อจังหวัดสุรินทร์นะฮะ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอีกแห่งหนึ่งก็คือข้าวหอมมะลิ ข้าวที่เราลงวันนี้ฮะ ข้าวกขหนึ่งศูนย์ห้า กขหนึ่งศูนย์ห้าก็คืออ่าข้าวหอมมะลิที่เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะ ก็ปลูกในพื้นที่ที่เนี่ย ที่นี่เป็นนาปีฮะ ปีหนึ่งทำครั้งเดียวก็อาศัยน้ำเนี่ยฮะ จะเห็นได้ว่าเป็นน้ำฝนฮะ น้ำธรรมชาติ แล้วก็พื้นที่ที่ทำนา พื้นที่ที่อันตัวนี้เยอะนะฮะ แต่ว่านี่ของเกษตรกรเอง แปลงนี้ฮะ แปลงนี้น่าจะสิบกว่าไร่ ก็ลงอย่างเดียวเลย ลงข้าวหอมมะลิ อันนี้อายุประมาณสักสามสิบกว่าวันนะฮะ จริงๆข้าวหอมมะลินี่ก็อายุหนึ่งร้อยห้าวัน เก็บเกี่ยวนะ เอ่อ เราเคยได้ยินว่าปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อนะ สมัยก่อนก็คือปลูกประมาณสิบสองสิงหานี่แล้วก็เกี่ยววันที่ห้าธันวา คือปลูกวันแม่เกี่ยววัน จะเก็บเกี่ยวประมาณเดือน เดือนตุลาฮะ เพราะว่าระยะเวลาประมาณหนึ่งร้อยห้าวันก็คือ สามเดือนครึ่ง สามเดือนครึ่ง หนึ่งร้อยห้าวัน ผลผลิตจริงๆแล้วที่นี่ผมต่ำกว่าปกตินะ ค่าเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ประมาณสักสี่ร้อยกิโลแค่นั้นเองนะฮะ ต่อไร่สี่ร้อยกิโล โอ้โห ก็จะได้ตันหนึ่งก็ ต้องใช้พื้นที่เยอะนะฮะ แล้วก็ต้นทุนในการทำนาเนี่ย เอาจริงๆก็คือไม่คุ้มอะไรฮะ เพราะว่าข้าวตันหนึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสามบาท สิบสี่บาทนะ กิโลหนึ่งนะ ตันหนึ่งก็ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ทั้งหมดนี่ เอาเข้าจริงอะถ้าได้ประมาณห้าตันเนี่ยยังไงก็ไม่ไม่มีทางที่จะกำไรนะฮะ เพราะว่าทุนที่ลงมาเนี่ยค่าไถเราเนี่ยนะฮะไร่ละสี่ร้อยค่าคนหว่านอีกก็ไร่ละร้อยนะ แล้วก็ยังมีค่าปรับพื้นที่ก่อนที่จะไถอีกก็อีกประมาณสามร้อยคือตอนนี้นี่ ต้นทุนประมาณสักสองหมื่นกว่าบาทแล้ว ถอนหญ้าให้วัชพืช ถอนวัชพืชเนาะ นี่นี่นาข้าว พื้นที่นี้อยู่ที่ เอ่อจังหวัดสุรินทร์นะฮะ เป็นชายแดน สุรินทร์กัมพูชาเนี่ย จากนี้ไปอีกประมาณสักห้าหกกิโลก็เป็นประเทศเขมร เนี่ยพื้นที่แถวนี้ก็ทำนากัน วันนี้มาทำนาฮะ นานี่เป็นนาปี ไม่ใช่นาปัง ก็มีวัชพืชเยอะแยะ ก็วันนี้มาถอนออกนี่ฮะ มันขึ้นแซมมากับ ต้นข้าวนี่ เนี่ยที่มันขึ้นแซมมากับต้นข้าวนี่ก็ถอนออกถอนออก อาจจะไม่ถนัดดูนะฮะ เก้ๆกังๆ เกษตรกรวันหยุด <laughs> อาจจะไม่มันเท่าไหร่อ่า อันนี้มาซ่อมข้าวนี่นี่ซ่อมข้าว ซ่อมข้าวแบบแบบโบราณนะฮะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าสาม
ย่าคะ
สามก็แปลว่าซ่อม นี่ด้วย การเคยเป็น ชาวนามาก่อนฮะยังไม่ลืมฮะที่ยังจำได้อยู่เลยเด็กวิธี ขนาดไม่ได้ทำมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ย เกินสิบปีแล้วด้วย
สิบปีหรือยี่สิบ
เออยี่สิบปีแล้ว แม่บอกว่ายี่สิบปีแล้ว ยังจำได้อยู่เลย ว่าเขาทำนากันยังไงนี่ กล้าหมด ขอกล้าหน่อย นี่นะครับ นี่เกษตรกรปัจจุบันมีน้ำเขียวด้วยนะ น้ำเขียวเมื่อก่อนนี่หากินยาก ไม่เคยมีกินหรอก เดี๋ยวดำนาโชว์หน่อยนะครับ อันนี้นานแล้วเป็นสิบปีแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำนาเลยนะ อันนี้ยังไม่ลืมนะฮะยังทำยังนี่ได้อยู่นี่เห็นไหม
ป้าเคยทำ
โอ้เกษตรกรวันหยุด วันนี้มาซ่อมข้าวครับ ซ่อมที่สุรินทร์ เมื่อก่อนไวนะนี่อย่างเงี้ยแข่งกัน ดู speed ซะก่อนนะฮะ นี่ ยังได้อยู่นะ